ของวิเศษก็คือนี่ธรรมนี่วินัยนี่แหละคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ของวิเศษที่สุด ถ้าใครประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าวิเศษที่สุด จากคนจนกลายเป็นคนรวย จากคนรวยกลายเป็นคนที่รวยยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปจากคนมีทุกข์ ก็จะมีความสุขจากสุขก็สุขยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งที่เลวร้ายต่างๆที่เราผจญต่างๆพวกเจ้ากรรมนายเวรก็จะอันตรธานสิ้นสิ้นสิ้นไปเพราะเป็นของพิเศษ วิเศษจนขนจนรื้อภพรื้อชาติได้ หรือเจ้ากรรมนายเวรได้หรือความทุกข์ได้ ไม่มีความทุกข์ในจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่องที่เรียกว่าจิตอรหันต์ นั่นเหนือกรรมเหนือบุญเหนือบาปเหนือทุกข์ทั้งมวลในกามภพรูปภพและอรูปภพ สุขในกามภพรูปภพและอรูปภพที่ว่าเลิศเมืองพระนิพพานสุขกว่าจึงเรียกว่าปรมังสุขขัง เดี๋ยวเข้าใจไหมนี่ของแท้แน่นอนที่สุดแต่สัตว์โลกไม่อยากได้ น้ำตาบัวเทศนั่นกลับไปอยากได้เสือสักพวกผู้ชายเรา ผู้หญิงเราก็เช่นเดียวกันไม่เกินกันเรื่องกามนี่เป็นอันดับหนึ่งเลย เรื่องอื่นไม่ค่อยพูดถึง เรื่องกามก่อนเวลามันเบื่อกันแล้วมันก็หนีจากกันคิดถึงกันก็ไปหากันก็เรื่องกาม สมสู่อยู่กันแล้วก็เบื่อหน่ายกันก็หนีออกจากกัน พอห่างกันหน่อยก็คิดถึงกันก็เรื่องกามเข้าไปหากันอีกสมสู่อยู่กันก็เบื่อกันอีกก็หนีออกจากกันอีกมันมีแค่นั้น แต่สิ่งที่พิเศษที่เลิศที่ประเสริฐสามารถทำลายพวกนี้ได้ มีก็คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่เป็นสิ่งที่ทำได้ยากสำหรับมนุษย์ที่ หยุดอยู่กับเรื่องกาม ผู้ใดที่จะหวัง ที่จะออกจากเรื่องกามโอ้ยยากหนึ่งในล้านหนึ่งในล้าน เพราะสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่สัตว์โลกต้องการ ก็เราเกิดจากกามนี่ ใช่ไหมเพราะเราเกิดจากน้ำกามนี่ ไม่ได้เกิดจากของทิพย์นี่ แม้แต่ของทิพย์ก็เกิดจากน้ำกามช่วงเป็นมนุษย์ จุติเคลื่อนย้ายขึ้นสู่เทวโลก นั่นมีนางตัวลงเลยเป็น500เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน ของมหาบพิตรท้าวสักกะแสนโกฏ นางบำเรอ อิ่มไม่พอ ยิ่งหนักการของพวกเทวดา เขาไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำไร่ไถนา มีแต่การโดยถ่ายเดียว มันต้องโคสกเทวบุตร หลงในกาม นี่แหละ เทวดาตายเพราะอดอาหาร โคสกเทวบุตรนี่ไปเป็นเทวดาไม่นานนะ มั่วแต่เรื่องกามอย่างเดียวนั่นแหละ ก็เลยไม่ได้นึกถึงอาหารก็เลยตายโคสกเทวบุตร เป็นอย่างนั้น กามนี่ครอบไปหมดที่เรียกว่ากามภพ กามภพ แล้วก็ไล่มาจากต่ำไปเลยจากนรกเลยไล่ขึ้นมาเรื่อยๆไล่ขึ้นมาเรื่อยจนเทพชั้นที่หก ชั้นปรนิ โอ้ยนี่มั่วกันที่สุดแล้วเรื่องกามนี่ไม่มีวันที่จบสิ้นละมีความสุขสบายไม่ได้ทำมาหากินได้มีแต่ที่สนุกสนานอวดบุญกันอยู่ในเทวโลกนี่บุญฉันทำมากับพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้บุญฉันทำมากับผัวในฉันได้ดีเพราะว่าเนี่ยฉันอุปถากผัวฉันฉันมีปราสาทเนี่ยผัวจะด่าผัวจะว่าก็ตามฉันไม่เถียงเพราะถือว่าเป็นผัวฉันแค่ทำบุญได้แค่นี้ฉันก็ได้บุญแล้วนี่ฉันทานเตียงมานะฉันมียนต์เป็นเตียงจะไปไหนก็ประดับประดาอย่างงามลอยไปนี่ฉันเคยทานเตียงให้กับวัดวาอารามให้กับคณะสงฆ์ฉันได้อานิสงส์นี้นี่ฉันทานยนต์ให้กับวัดวาอารามฉันได้นั่งยนต์สง่างามไหมล่ะ อวดกันตอนนี้ มีความสุขก็เลยลืมสร้างบุญสร้างกุศล เรื่องการจึงเป็นเรื่องใหญ่ของพวกเทวดา สมสู่โยกันด้วยอย่างนั้น ไม่มีวันที่จบสิ้นมนุษย์นี่ยังเหนื่อยนะ นั่นน่ะมนุษย์นี่ยังทำมาหากิน เรื่องการยังเบากว่าโลกของเทวดา อย่าว่ามนุษย์นี่โลกกามเยอะนะเอ้ยไกลกว่าเทวดาหลายล้านเท่า นี่พระพุทธเจ้านี่จึงตำหนิเรื่องกาม ในเวลาที่พระพุทธเจ้านี่เทศตัวเทวดา เทวดาเห็นอานิสงส์ แห่งการทำลายกามราคะได้เทวดากลุ่มนั้นจึงทรงมรรคทรงผลทรงมรรคทรงผล ในการแสดงธรรมธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เฮ้ยพวกเรานี่เมื่อไหร่มันจะเลิกได้สักที ยาดีที่ไหนมาก็ขนมา มาดูแลสุขภาพร่างกายเพื่อสิ่งเดียว เป็นจะตายแล้วถ้าสิ่งนี้มันทำกันไม่ได้จะเป็นจะตายแล้วนั่นเห็นไหมล่ะสัตว์โลกแสวงหาสิ่งเดียวมากกว่าสิ่งเดียว หาหยุกหายามาแพงขนาดไหนก็ซื้อมาถ้ายานี้ทำให้การราคาดี ทำให้พวกนี้ไอ้ยั่งยืนต่อไปทำไมจึงไม่มีการที่จะกระทำให้สิ่งนี้หมดไปจากใจได้ เมื่อพระเจ้าบัติขึ้นพัก คนจึงไม่ได้สนใจ คิดว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นคำสอนแบบคนที่ขาดสติคนบ้า สัตว์โลกก็สอนกันเรื่องนี้สอนเรื่องเสพกาม สอนเรื่องการทะเยอทะยานอยากให้ทำนั่นทำนี่แต่พระพุทธเจ้าสอนให้ละพวกนี้ โลกเขาจึงรับไม่ได้ นั่นแหละในตำราหนึ่งเราไปอ่านในตำราหนึ่งพระเจ้าสุทโธทนะ ห้าม คนในเมืองนั้นเมืองนี้ที่เป็น ไอ้บริษัทบริวารหรือเป็นเมืองขึ้นของกันนั้นใส่บาตรให้สิทธัตถกุมาร ที่เป็นราชบุตร เพราะว่าสิทธัตถกุมารเป็นบ้าแล้ว อยู่ดีไม่ชอบ อยู่อย่างสุขสบายเวลาที่จะเสวยพระกยาหารก็มีคนป้อนให้ เวลาที่จะอาบน้ำสรงน้ำก็มีคนอาบสรงให้ มีนางบำรุงบำเรอเป็นแสน สิทธัตถกุมารบ้าแล้ว จู่ๆออกไปขอทานเขากิน ขายหน้ากินไม่ ตัดออกจากวงตระกูลนี่ใหม่ๆตำราหนึ่งนะคงไม่มีในพระไตรปิฎกว่าคงจะการเป็นการแต่งขึ้นมาหรือไงเราก็ไม่ทราบนะเรานี่ศึกษาซอกแซกหน่อย แม้แต่พระเจ้าสุโธทนะก็ยังว่าลูกชายเป็นบ้า เพราะพระพุทธเจ้าของพวกเรานี่ออกบวชขอทานเพื่อกิน เพื่อจะกำราบและตัดสินปัญหาโค่นสิ่งนี้ กามราคะเป็นเรื่องที่โลกต้องการ สัตว์โลกต้องการทะเยอทะยานอยากแต่พระพุทธเจ้าบวชเพื่อทำลายสิ่งนี้ นี่แหละหน้ามือเป็นหลังมือโลกก็เลยรับไม่ได้ สามส่วน อยู่ในกามราคะ อีกส่วนเดียว เท่านั้นที่จะรู้อรรถรู้ธรรมเข้ากราบพระพุทธเจ้าและประพฤติตนออกจากกามพวกนี้ น้อยที่สุดนะลูกนะส่วนเดียวอีกสามส่วนยังหลงเหลืออยู่ให้กับพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไปพระองค์ต่อไปก็ไปอีกได้ส่วนเดียวอีกสามส่วนก็ต่อไปอยู่อย่างนั้น นั่นคนโง่จึงมีมากกว่าคนฉลาด สิ่งที่มันจริงใจที่สุดก็นี่แหละไม่มีรูปใด นั่นที่จะตรึงใจไอ้บุรุษเพศเท่ากับรูปสตรี ไม่มีรูปใดที่จะตรึงใจสตรีเพศเท่ากับบุรุษเพศ มีสองรูปเท่านั้นที่มันตรึงใจกันเพราะว่า ศึกษาดูแลก็เหมือนที่พูดให้ฟังว่าผมสร้างโลก นั่นแหละมันเกิดขึ้นจากธรรมชาติของมันไม่มีโรงเรียนนะลูกนะ อวัยวะของหญิงของชายเกิดขึ้นตามธรรมชาติกามราคะเกิดขึ้นในการจ้องกันระหว่างเพศหญิงและเพศชายมันเป็นตั้งแต่เริ่มต้นสมสู่อยู่กันมีท้องคลอดลูกไอ้ตั้งท้องแล้วก็ออกลูกออกเต้าต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนานอักโขประมาณเท่าไหร่ประมาณไม่ได้ ไม่เป็นเรื่องอจินไตยหรือวิสัยของพวกเราที่จะเข้าไปทราบได้ว่าโลกเกิดนานเท่าไหร่ มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะทราบได้ แม้แต่คณะสงฆ์สาวกก็ไม่สามารถยังรู้ได้ มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะทราบ คณะสงฆ์สาวก รู้ได้เพียงล้านชาติ แต่พระพุทธเจ้าประมาณไม่ได้ ในล้านชาตินั้นคณะสงฆ์สาวกสามารถระลึกได้ ว่าพุทธันดรนั้นอยู่จุดไหนจุดไหนจุดไหนในรายการพระพุทธเจ้าชื่ออะไรจะบันทึกไว้ในแค่ล้านชาติ แต่พระพุทธเจ้านี่ประมาณชาติไม่ได้ ต้องการชาติอย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้นปั๊บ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 มหัศจรรย์ไหมพระพุทธเจ้า แต่ทำไมพระองค์จึงไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ติดในสิ่งนั้น เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าเลิศกว่า เลิศที่สุดนี่สว่างไสวที่สุด สิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นไม่อยู่ในพระทัยของพระองค์มีแต่ความบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ตลอดตลอดตลอดนี้เรียกว่า สิ่งวิเศษก็คือธรรมก็คือวินัย นอกนั้นมีของวิเศษ